คุณคิดว่าคุณเหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรของเรายังไงบ้างคะคำถามนี้ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่บางคนเนี่ยตกสัมภาษณ์เพราะคำถามนี้เป็นหลายคนแล้วนะ หลายคนพลาดนะคะนึกว่าเป็นคำถามทั่วๆไปแต่ไม่ใช่นะ นี่มันเป็นคำถามที่วัด culture fit เลย เราเข้าใจเขาแค่ไหน เราจะทำงานร่วมกับทีมเขาได้จริงๆไหม วัดจากคำถามนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องทำ3อย่างนี้นะคะ ข้อแรกก็คือศึกษาตัวองค์กรนะคะ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา Official เว็บไซต์ของเขาเนาะว่าตอนนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับอะไรเรื่อง innovation ไหม เขาอยากได้คนแบบไหน บางทีเขามี DNA ของบริษัทเนี่ยระบุเอาไว้ในนั้นนะ เราก็เข้าไปดูได้ ข้อที่ 2 พยายามเชื่อมโยงตัวเราเนี่ยให้เข้ากับเป้าหมายของเขาแบบจริงใจ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเข้าไปศึกษาในแพลตฟอร์มต่างๆของเขา แล้วก็เจอว่าเขาชอบคนแบบ feedback แบบเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถตอบออกไปได้ว่าเราเป็นคนที่พร้อมจะรับฟังแล้วก็จะ feedback อย่างแบบจริงใจ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะคะ เผื่อใครไม่ได้ทำการบ้าน ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยให้เราถามเขากลับไปแบบโปรอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างในการถามลองถามแบบนี้ เอ๋สนใจวัฒนธรรมการทำงานของที่นี่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าเอ๋อยากรู้เพิ่มเติมว่าทีมที่เอ๋กำลังจะเข้าไปร่วมทำงานเนี่ยเขามีวิธีการสื่อสารยังไงบ้างคะ Culture Fit เนี่ยไม่ใช่แค่เราต้องเหมือนเขานะคะ แต่มันคือการปรับตัวไปพร้อมๆกัน ถึงให้เราเก่งแค่ไหนนะ แต่ถ้าหากว่าเราเข้ากับเขาไม่ได้เขาก็ไม่เอานะ และถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าจะต้องตอบคำถามนี้ยังไงให้ปังนะคะ ทักมาได้นะคะ พี่เอ๋มีบริการติวสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวด้วยค่ะ พี่เอ๋จะช่วยวิเคราะห์คำตอบจับประเด็นให้แบบตรงๆ ช่วยให้แบบไม่กักเลยค่ะ